นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปฏิกะมันตุภูตานิ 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 Paṭikkamantu bhūtāni. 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 Paṭikkamantu bhūtāni.
ปฏิกะมันตุภูตานิ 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 ปฏิกะมันตุภูตานิ